เฮ้ยยังอยู่ครับเอ้ายังไง โอ้โห ตายครับตายลูกนี้ มันกระแทกไปถึงแล้ว
กระโดดเตะอย่างดีอะไรวะ
โอ้โห ลูกนี้ครับจะตายไม่ตายมาบล็อกหลังอีกครับ โอ้โหเตะแม่นจริงครับลูกนี้
มันต้องมีอะไรกันแน่
หนึ่งต่อสามครับตามมา ทีนี้เสิร์ฟโอ้โห ก็เสิร์ฟอย่างนี้ใครจะไปรับอะครับ พี่มืดลงมามะ
ลงมาเสือกตะกร้อไป
สองสามครับ ดูพี่เนะครับพี่เนะทับคอ พี่แบงค์เตะโอ้โห แต่เสียดายครับหน้าซ้ายทีมกอเลสซิ่งครับไปโดนตะข่ายนิดเดียวครับกรรมการตาดีเฉยเลยครับ โอ้โหโดนนิดเดียวจริง ไม่ได้ครับ ลูกออก เฮ้ทำไมครับออกตั้งเยอะ ห้ามห้ามหันคุยกับกรรมการครับห้ามครับ แต่คุยกับโค้ชกได้ โอ้ยพี่หนังเตะดีจริงๆ ตะกร้อมันเบียดจริงๆนะครับแต้มมันสี่เท่าแล้วครับ สี่เท่านะครับมาดูบ้านน้อยนะครับบ้านน้อยส่ง เสิร์ฟไปพี่น้ำเปิดพี่บอลยังไงโอ้โห บ้านน้อยได้แต้มครับ ขอเสียงคนบ้านน้อยหนะครับ โอ้โห เล่นดีจริงๆครับ สี่ห้าครับมาดูพี่เนททับคอ พี่แบงค์เปิดดีพี่ตาลชง เตะโอ้โหเตะดีจริงๆครับลูกนี้ สี่หกครับ พี่แบงค์เปิดดีพี่ตาลชง ยอติดเอาติดบล็อกครับติดบล็อกครับพี่น้ำเตะดี ถ้าท่านไม่เอามาคืนเราจะหักจากเงินรางวัลนะครับลูกละสองพันนะครับ ค่า ตะกร้อสามร้อยค่าน้ำมันไปซื้อพันเจ็ดรวมกันพอดีสองพัน แต่อ้าวแต่ว่าตะกร้อเซตไอ้สนามสามหายโอ้สนามหนึ่งไม่เกี่ยวครับโอ้โหสบายใจได้ สนามเรายังอยู่ครบ เปิดดี ชงดีครับตรงนี้พี่นังกระโดดยอดพี่ตาเกี่ยวได้โอ้โหแต่มันออกครับ ลูกนี้ครับ ตอนนี้แต้มมันสูสีครับ เจ็ดต่อหกครับโอ้โหสูสีมากมันน้อยทรง พี่เนเปิดดีชงซ้ายเข้ามาพี่นัง โอ้โหพี่นังเตะดีลูกนี้ เจ็ดเท่านะครับใครได้แต้มนี้จะเปลี่ยนแดน บันน้อยเสิร์ฟมาโอ้โห เสิร์ฟดีมากครับ โอ้โห ลูกนี้ มาดูนะครับว่าฝั่งนี้เสิร์ฟดีมากครับเปลี่ยนแดนจะเสิร์ฟดีหรือเปล่านะครับ อ๋อน้ำน้ำครับพี่เทนครับทีมใครทีมมันครับผม เรามาดูกันนะครับว่ากอเลสซิ่งนะครับ แดงเปิดดี ตาชง โอ้โห มันจะไปไหนครับหลังคู่ โอ้โห ดูตะกร้อพี่มันเฮ้ยบอลมึงบล็อกหลังอุ้ยมึงบล็อกดีๆด้วย บล็อกหลังมันติดๆไว้บอลนี่ แต่เท่านะครับ โอ้โหลูกนี้ เหมือนโยนไม่ถึงครับพี่เนตบอกโอ้ยบอลโยนไม่ถึงว่ะ แปดต่อเก้าครับมาดู ยอดโอ้โห นิดเดียวครับกรรมการครับเสียวไปด้วยครับตรงนี้ อ๋อพี่มืดจะเปลี่ยนตัวแล้วครับ อ่ะอ๋อไม่เปลี่ยนอ๋อ เออมืดเชียร์กูหน่อยเว้ยมืด โอ้โห เสิร์ฟดีครับลูกนี้ ต้องดูชลวันดีๆนะครับว่าปิดกล้องไปแล้วหรือยังนะครับตอนนี้ สิบเอ็ดแปดครับ ฐานส่งหยอดมาน้ำเปิดสวยอีบอลยกสวยลูกนี้ก็ แตะหยอดดีโอ้โห
ชนะเพราะไอ้คนนั้นมันฉลาดวิ่งเข้าไปก่อนนั่นแหละ อันนี้จะปล่อยลูกเทียบลงเลยครับจะเปลี่ยนใครบ้าง ผู้ช่วยโค้ชกับโค้ชครับ ดูว่าจะได้เล่นแล้ว
สิบเอ็ดเก้า
มันใกล้หมดเวลาแล้วเวลาน้อยครับ
ลูกออกครับมาดูกันนะครับ ว่ายังไงนะครับสิบสิบเอ็ดจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนไม้นี้ก็ไม่รู้จะเปลี่ยนไม้ไหนนะครับ ข้างนอกก็บอกอย่าลงไกลเลยครับเขาเสิร์ฟดีแล้วครับโอ้โหให้กำลังใจกันดีนะดู
ชมเขาบ้างเอาลูกเจี๊ยบลงเลย
มีกระซิบกันนะครับว่ายังไง
อ่า
สิบสิบเอ็ดโอ้โหแต้มมันบีบครับ ลูกออกโอ้โห
เดี๋ยวดูคนที่หกครับเล่นเล่นดีครับเล่นดี
ยังไงครับ
บรรพบุรุษเยอะครับ
ตอนนี้ ทีมกอเลสซิ่งจะแก้เกมยังไง
เล่นเล่นดีกับบรรพบุรุษครับเล่นดีกว่าบรรพบุรุษเยอะครับ
โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีมากครับโอ้โหแต่ไม่แน่ถ้าเป็นพี่มืดอาจจะเสิร์ฟดีกว่านี้ครับ สิบเอ็ดสิบสองครับ เปิดดี
ยังได้อยู่
สงสวยครับลูกนี้ โอ้โห ลูกนี้ครับ โอ้โหขึ้นเอาหมอนเอาเสือไปนอนรอแล้วลูกนี้
ถามมาบอกว่ากล้วยจับเหลืออีกห้าสิบชามสุดท้ายใครช้าหมดอดกินแล้วมาบ่นกันทีหลังไม่ได้อมรกินได้ยังนายกประยุทธ์นาลีอมร
เข้าสู่รอบสี่ทีม
โจ้ครับสองปีกว่า
สิบสองเท่า
เป็นโค้ชจ้างอัตราจ้างอยู่ที่
ปิตาเจอไปโอ้โห ลูกนี้ คนดูขวางครับไม่งั้นทันแน่นอน ขอขอคนดูนะครับถอยหลังพี่ครับมันทันนะครับเมื่อกี้นี้
ลงสนาม
ผมผมหยอกครับผมหยอกครับ
ลากกันไปก่อนเลยไปแล้วเขาจะเปลี่ยนชุดสองชั่วโมง
นักกีฬาบอกเนตต่ำนะครับเปิดไม่ได้กันเนตต่ำเลยครับทีนี้เอาครับดูกันหน่อยครับ
พบสีน้ำเงิน
เดี๋ยวครับมันแต้มมันบีบครับมันต้องค่อยๆครับ
ลงไปเล่นแทนแล้วนะ ถ้าเปิดความแล้วลงสู่สนามเลยครับ
ยักษ์ก็จะ สิบสามสิบสองครับดูมันน้อย เสิร์ฟดูดิ โอ้ดูหน้าครับเฮ้ยชี้ใครเฮ้ยมึงยังไงเฮ้ยมึงดูกูเสิร์ฟเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงกูบอกแล้วนี่ฮ่อโอ้ยโอ้โห โอ้โห เสิร์ฟดีไม่ว่าครับเกียรติการดีใจครับออกนอกหน้าครับ แต้มเดียวเกมครับเออมันน้อย เสิร์ฟเปิดได้พี่บอลยกมาพี่นัทยังไงลูกนี้กลางออกก็ต้องเตะครับโอ้โห ลูกนี้ ถ้าเป็นสเก็ตข่าวช่องเจ็ดก็คุคุคุเคลเย่